จังหวัดยะลาค่ะมีการจัดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัลค่ะสู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนค่ะ ที่ลานกิจกรรมอุทยานการเรียนรู้ยะลา ที เค ปาร์คยะลาค่ะนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อสานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัลสู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนมาเข้าร่วมกิจกรรมภายในงานค่ะมีการมอบเกียรติบัตรให้แก่เยาวชนดีเด่นการจัดนิทรรศการสานพลังเยาวชนจิตอาสาในยุคดิจิทัลสู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนมีการเสวนาสร้างพลังใจในยุคดิจิทัลนะคะแล้วก็มินิคอนเสิร์ตจากวงดนตรีเยาวชนด้วยค่ะโดยจังหวัดยะลาก็ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมบทบาทของเยาวชนในทุกระดับเพื่อมุ่งให้เยาวชนนะคะได้มีการพัฒนาตนเองและสังคมและจากสภาพของปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะพยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยะลาและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลาในฐานะที่เป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบงานด้านเด็กและเยาวชนได้มีการส่งเสริมและก็สนับสนุนบทบาทและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนตำบลอำเภอและจังหวัดให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่เยาวชนให้ความสำคัญอันจะทำให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดยะลาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ